ฮะ สำหรับประเด็นป้ายงานศพที่อาตมาภาพได้ถ่ายลงไปในสื่อโซเชียล แล้วก็ได้รับความสนใจจาก ญาติโยมทั้งในจังหวัดตรังเองและต่างจังหวัด และโดยเฉพาะต่างจังหวัดก็จะมีความเข้าใจที่ ไม่เข้าใจว่าบริบทของประเพณีวัฒนธรรมงานศพของจังหวัดตรังนี้เป็นอย่างไร หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่ตรงนี้อาจจะเคยประสบอุบัติเหตุมากจนต้องมีป้ายชื่อรูปรูปถ่ายมาเป็นที่จารึกเพื่อระลึกถึงหรือเปล่า แต่ก็ยังโชคดีที่เรายังมีโยมที่เป็นคนตรังได้มาให้คำตอบชี้แจงให้กับพี่น้องต่างจังหวัดได้รับรู้รับทราบ ในส่วนของอาตมาเองเหตุที่ได้ถ่ายภาพนั้นออกไป เพราะเห็นว่าหนึ่งก็คือเป็น อัตลักษณ์ของจังหวัดตรังเป็นวัฒนธรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ถ้าเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ จังหวัดตรังเวลามีงานศพก็จะมีใบประกาศที่ยาวที่สุดในโลก ในใบประกาศนั้นจะระบุชื่อนามสกุลรูปถ่าย วันฌาปนกิจ และก็วันที่จะจัดงานศพ และที่สำคัญก็คือจะมีลำดับญาติลูกพ่อแม่ลุงป้าน้าอาอยู่ในนั้นชัดเจน เป็นประเพณีที่ชาวจีนที่อพยพมาอยู่ในจังหวัดตรัง ได้ทำเอาไว้เพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับพี่ๆน้องๆญาติมิตรได้รับรู้รับทราบ จนมาถึงปัจจุบันนี้ตามสี่แยกต่างๆ เราจะเห็นว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์งานศพ เปรียบเสมือนกับจดหมายฉบับสุดท้ายของคนตายที่จะประกาศให้กับคนคนอื่นๆได้รู้ได้ทราบ จังหวัดตรังงานศพคืองานที่ สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด รองลงไปก็จะเป็นงานแต่งงาน งานบวช เพราะฉะนั้นการที่เมื่อมีคนเสียชีวิตก็จะมีการนำป้ายมาประชาสัมพันธ์ เพื่อบอกกล่าวให้กับญาติพี่น้อง หรือกัลยาณมิตรผู้ที่ไม่ได้ทราบข่าวได้ทราบข่าว และก็มาร่วมแสดงความ เสียใจกับผู้ที่ยังอยู่นั่นเอง ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของจังหวัดตรัง เจริญพรไปยังญาติโยมทุกคนที่เห็นแล้วก็ร่วมกันคอมเมนต์ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะอนุรักษ์ไว้เพื่อไปให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตรังสืบต่อไปเจริญพร